คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับแบรนด์และโลโก้สินค้ามากแค่ไหน ตอนนี้คุณได้รับโอกาสพิเศษที่จะมาหาคำตอบแล้ว หากคุณเลือกโลโก้ได้ถูกต้อง คุณจะได้รับข้อละ1คะแนน และดูผลลัพธ์ของคุณได้ในตอนท้ายของวิดีโอ 1. มาดูกันซิว่าคุณแวะที่ Starbucks บ่อยแค่ไหน อันไหนคือโลโก้ที่ถูกต้อง ถ้าตอบถูกแสดงว่าคุณคือคอกาแฟตัวจริง 2. และตอนนี้เราจะมาดูกันว่าคุณแชทกับแอปไหนมากที่สุด โลโก้ WhatsApp ที่ถูกอยู่ด้านขวา 3. จะกัดหรือไม่กัดดี นั่นแหละคือคำถาม ถ้าคุณเลือกโลโก้ด้านขวา แสดงว่าคุณคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์ของ Apple พอสมควร 4. ฉันแน่ใจว่าคุณต้องตอบถูก เห็นไหมไม่ต้องสงสัยเลย 5. คุณรู้ไหมว่าไหนคือโลโก้ที่ถูกต้องของผู้ผลิตกางเกงยีนรายใหญ่ที่สุดในโลก โลโก้ที่ถูกต้องอยู่ด้านขวา 6. แดงและเหลือง หรือว่าเหลืองและแดงกันแน่ ยากอยู่นะ โลโก้ของ Mastercard มีวงกลมสีแดงอยู่ด้านซ้าย และสีเหลืองอยู่ด้านขวา เพื่อสื่อถึงทิศตะวันออกและทิศตะวันตก 7. อันไหนคือโลโก้ของบริษัท Total Energy โอ้ มันมีวงสีน้ำเงินเข้มตรงกลางด้วย ท่าทางข้อนี้ฉันตอบผิดแล้วล่ะ 8. เสือภูเขาบนโลโก้พูม่ากระโดดหันหน้าไปทางไหน ทางด้านซ้าย 9. คุณรู้หรือเปล่าว่าโลโก้เทสโก้มีลักษณะอย่างไร ตัวอักษรในโลโก้ควรเป็นสีแดง 10. โลโก้ทั้งสองมีสี่เหลี่ยมสีสันสดใส 4 อัน แต่อันไหนเรียงลำดับสีได้ถูกต้อง โลโก้ที่ถูกต้องของ Microsoft คือด้านขวา 11. มาดูกันว่าคุณเคยซื้อน้ำยาซักผ้ายี่ห้อนี้มาหรือยัง โลโก้ที่ถูกคือด้านซ้าย 12 คุณรู้ไหมว่าอันไหนคือโลโก้รสซีตรองของจริง สัญลักษณ์รูปก้างปลาของมันมีแค่2อันเท่านั้น 13 ช็อกโกแลต แต่อันไหนล่ะคือของจริง ถ้าคุณตัดสินใจซื้ออันที่อยู่ด้านขวา แสดงว่าคุณคือสาวกแคดเบอรี่ตัวจริง 14 คุณรู้โลโก้ของ Audi ที่ถูกต้องหรือไม่ ใช่แล้ว มันคืออันที่มีกรอบสีเหลืองนั่นเอง 15 คุณจำโลโก้ Schweppes ที่ถูกต้องได้หรือเปล่า มันคืออันที่มีวงกลมสีแดงข้างบน 16 คุณซื้อดังกินโดนัทส์มาปรนเปรอตัวเองบ่อยแค่ไหน ถ้าคุณเลือกโลโก้ด้านขวา แสดงว่าคงบ่อยพอสมควร 17 คุณชอบสร้างและแชร์วิดีโอสั้นๆหรือเปล่า ถ้าใช่ แสดงว่าคุณต้องรู้จักโลโก้ TikTok เป็นอย่างดี ถ้าคุณเลือกด้านซ้าย แสดงว่าคุณคือตัวจริง 18 อันไหนคือโลโก้ของ NASA ของจริง ของจริงไม่มีสีเหลืองอยู่รอบๆเจ้าก้อนลูกชิ้นสีฟ้านั่น 19 ระหว่างนกสีฟ้า2ตัวนี้ ตัวไหนที่อยู่บนโลโก้ Twitter ตัวด้านขวา ส่วนตัวด้านซ้ายออกจะปุกปุยเกินไปหน่อย 20 ข้อนี้หินสุดๆ เพราะสำหรับฉันมันดูใช่ทั้งสองโลโก้เลย มีสีน้ำเงินมากกว่าสีแดง โอเค เก็ตแล้ว 21 ถึงฉันจะไม่ใช่มืออาชีพในการผลิตก๊าซและน้ำมัน แต่ฉันว่าฉันรู้คำตอบที่ถูกนะ ใช่แล้ว โลโก้ด้านซ้ายนั่นเอง 22 คุณรู้จักโลโก้ของบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านี้หรือไม่ ยอมรับเลยว่าข้อนี้โชคช่วยแท้ๆ 23 โลโก้โคคาโคล่าที่ถูกคือด้านซ้ายหรือขวากันแน่ และคำตอบที่ถูกคือโคคาโคล่าอะแฮม ขอโทษนะ อันแรกต่างหากที่เป็นของจริง 24 ถ้าคุณเป็นแฟนคุกกี้โอริโอมากพอๆกับฉันแล้วก็ คุณต้องเลือกอันที่ถูกได้ เชื่อไหมล่ะ ฉันตอบผิด 25 ข้อนี้จะทำให้รู้ว่าคุณดูรายการ MTV บ่อยแค่ไหน ถ้าคุณเลือกด้านขวา แสดงว่าคุณอาจจะเป็นขาประจำ 26 โลโก้ Marmite ของจริงคืออันไหน คืออันที่อยู่ด้านซ้ายไง 27 คุณรู้จักบริษัททางอินเทอร์เน็ตรายใหญ่นี้ดีพอที่จะจำโลโก้ของมันได้หรือไม่ อ้าว ฉันตอบผิด แล้วคุณล่ะ 28 อันไหนคือโลโก้ของนานโดของจริง หัวใจของไก่ควรต้องเป็นสีแดง 29 คุณใช้บริการนี้บ่อยพอที่จะรู้โลโก้อันที่ถูกต้องหรือไม่ ของจริงอยู่ด้านซ้าย 30 สาวกโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ข้อนี้น่าจะจิ๊บจิ๊บสำหรับคุณ ข้อนี้พิสูจน์ได้ว่าฉันไม่ใช่แฟนอินสตาแกรมตัวจริง 31 ดูซิ แล้วฉันจะเลือกอันไหนดี ระหว่างสีฟ้าสองสีนี้ อาฮ่า สีฟ้าเข้มอยู่หน้าสีฟ้าอ่อนนั่นเอง 32 ฉันกินพิซซ่าของพวกเขาบ่อยพอที่จะรู้โลโก้ของจริงเลยล่ะ ของจริงคือด้านขวา เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว 33 โลโก้ Costa Coffee อันไหนคือของจริง ของจริงคือเมล็ดกาแฟสีขาว 34 ลองหาโลโก้ Taco Bell อันที่ถูกต้องดูซิ ถ้าคุณเลือกด้านซ้าย แสดงว่าคุณไม่ได้เลือกด้านขวา และตอบถูก นี่ไม่ได้กวนนะ 35 เฮ้ กูเกิลอันไหนคือโลโก้ของจริงของนาย อันด้านขวาว่าแล้วเชียว 36 คุณรู้จักโลโก้ลีโดอันที่ถูกต้องหรือไม่ ของจริงตัว I ต้องเป็นสีแดง 37 อันไหนคือโลโก้แมคโดนัลล์ง่ายสุดๆ ใช่แล้วอันที่อยู่ด้านขวา 38 คุณจำได้ไหมว่าดวงดาวในโลโก้ Pret A Manger ของจริงอยู่ตรงไหน อยู่ทั้งสองข้างนั่นเอง 39 อันไหนคือไนกี้ของแท้ และอันไหนคือของปลอม จำไว้ถ้าไปช้อปปิ้งให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโลโก้แบบทางด้านขวา 40 จงเลือกโลโก้ของเวนดี้อันที่ถูกต้อง ฉันว่าแล้วต้องเป็นด้านซ้าย พร้อมจะไปดูคะแนนของคุณกันหรือยัง งั้นก็จัดไป ถ้าคุณได้คะแนน0ถึง14 คะแนน คุณอาจไม่สนใจเกี่ยวกับแบรนด์สินค้ามากนัก คุณชอบที่จะมุ่งเน้นไปที่ฟังก์ชันการทำงานมากกว่าผู้ผลิต ถ้าคุณได้ 15ถึง27 คะแนน บางครั้งเรื่องของแบรนด์ก็เป็นตัวเลือกของคุณ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจมากพอที่จะจำว่าโลโก้ของพวกมันมีลักษณะอย่างไร และถ้าคุณได้ 29ถึง40 คะแนน แบรนด์และโลโก้อาจมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณ นอกจากนี้คุณยังมีสายตาที่เฉียบคม และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไว้เจอกันนะ